สวัสดีทุกท่านฮะ วันนี้เราจะมารีวิวของ ที่ผมไปค้นเจอมา แบบนะ
ทรุดลงแล้ว นี่นะเขาก็คาใจแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าย้อนไปดูคุณผู้ชมนะไทม์ไลน์เหตุการณ์นี้เนี่ยจากข้อมูลการไฟฟ้าพบว่าพนักงานตัดไฟมีการยกหม้อมิเตอร์ไฟจากเสาไฟฟ้าหน้าบ้านเมื่อวันที่
ทุกคนไม่เห็นนะ
1 ตุลาคมเนี่ย 9:20 นาทีนะฮะหลังจากนั้นญาติรีบไปชำระเงิน
นี่ของที่ผมได้ฮะ
10:49 นาทีนะครับ จากนั้นเจ้าหน้าที่มาติดตั้งมิเตอร์คืนให้
นั่นนะคือของที่
11:19
พวกเราจะมารีวิวกันแต่ก่อนอื่น
ว่ารวมระยะเวลาไฟฟ้าดับไป2 ชั่วโมง
เอาของไปไกลๆตีนก่อนได้ไหมเนี่ย
29 นาที แล้วคุณยายเทียนเสียชีวิตลง
แป๊บนึงฮะ
ตี 3ในคืนนั้นก็ต้องนับไป 15 ชั่วโมงกว่าจะนำมิเตอร์กลับมาติดให้
มารีวิวกันดีกว่า อันแรก
นอกจากนี้สาเหตุการค้างชำระตรวจสอบพบว่าบ้านพักคุณยายเนี่ยได้รับการยกเว้นมานานกว่า
ที่ปัด
7 เดือน
แป๊บซี่
เนื่องจากว่าอยู่ในเกณฑ์ใช้ไฟรัฐบาลช่วยเหลือคือค่าไฟน้อย
ไม่ได้จ่าย อุ้ยชิต
ก่อนหน้านี้ค่าไฟน้อยคือไม่เกิน315 บาทก็เลยได้รับการยกเว้น
นะ
แต่พอต้องใช้อุปกรณ์การแพทย์ให้กับยายเทียนเนี่ยพอมันเกินแล้วทีนี้ไฟมันเกินส่วนที่ได้รับการยกเว้นทำให้หน่วยค่าไฟเกินรัฐบาลกำหนด
ต่อ มันเป็นหวี นะแต่ผมชอบปัดมากกว่า
เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ย
โยสปีดรันนะเผื่อใครไม่รู้
348 บาท พฤษภาคม 350 บาท
หูฟัง
แล้วหนักสุดคือ2เดือนล่าสุดสิงหาคม
ที่ไม่มี
620 กันยายน 534 เพราะฉะนั้นการไฟฟ้าเขาบอกมันเกินส่วนข้อยกเว้นก็จำเป็นต้องจ่าย
ข้าง เป็นเรื่องที่น่าเศร้าฮะบ้านจน แตกโบนะ
วันนี้ก็เลยต้องฟังคำชี้แจงจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
เจลแอลกอฮอล์
คุณทวีปราณพรหมนะฮะผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครพนม
อิว เมือกเป็นเมือกเลย โอ้ลองดูดิ
ก็ยืนยันบอกไม่ได้นิ่งนอนใจ
ลองดูดิ
ยอมรับว่ามีพนักงานเอกชน ซึ่งเขารับจ้างต่อจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอีกทีเนี่ยเข้าไปตัดไฟที่บ้านของคุณยายจริงๆนะฮะ
อุ้ย มันเมือก เป็นเมือกเลย
แต่ไม่ได้เป็นสาเหตุให้คุณยายเสียชีวิตทันที
แต่ยังไงก็ยังไงอะ
โดยไม่สามารถระบุชัดเจนได้ว่าตกลงแล้วคุณยายเทียนเสียชีวิตจากการถูกตัดไฟจริงหรือไม่เพราะเสียชีวิตกลางดึก
ปาดแอลกอฮอล์แล้วกัน คือมันเป็นเหมือนแบบเจลลี่อ่ะ อุ้ย
แต่ก็จะเร่งตรวจสอบข้อเท็จจริงให้บริษัทเอกชนมาชี้แจงข้อเท็จจริง
แตกเป็นน้ำเลย แอลกอฮอล์
ยืนยันไม่ได้ปฏิเสธความรับผิดชอบ
กลิ่นค่อนข้างใช้ได้
พร้อมเยียวยาตามความเหมาะสมช่วยเหลืองานศพตามกำลังศรัทธา
กี่บาทโอ้เนี่ยโคตรได้เลย
ดูแลสภาพจิตใจครอบครัว
แต่ว่า
ส่วนการจะชดเชยเยียวยาตามระเบียบการไฟฟ้า
ใหญ่ๆอ่ะ อู
ก็จะพยายามจะตรวจสอบให้นะครับแต่มันยังไม่ใช่หลักเกณฑ์
้ หมอนรองคอ
แต่พยายามจะหาทางช่วยเหลือให้ตามเหมาะสม ย้ำว่าเพราะยายไม่ได้เสียชีวิตทันที
รองคอฮะ อารมณ์เหมือนผมเป็นชายลึกลับ
หลังจากตัดไฟไปแล้วนะครับไฟฟ้าก็ต่อไปแล้ว
ที่ใส่หมวก อะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ที่รู้คือผมไม่ได้เห็นอะไรเลยฮะกล้องไม่เห็นด้วย
ผ่านไปประมาณ 1 ชั่วโมง ตี 3
ไม่เห็นอะไรเลยด้วย
เอาตรงๆเลยเพราะว่าถ้าหน่วยงานของรัฐถ้ามัน
กี่บาทวะน่ะนะคะ
จะไปเอา เงินหลวงออกมาไม่ได้ครับ
สาย คล้องคอ Care Bear
คืออันเนี้ยคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะ
อันนี้น่าจะรุ่น 2021 หรือ 2023 นี่แหละผมจำไม่ได้
แล้วขอตั้งผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองนครพนมเอาไว้ก่อน คือใช่แหละ
อเมซอน
ยายเขาไม่ได้ตายตอนไฟดับ เขาตายภายหลัง
0 บาทนะครับ
แต่คุณไม่คิดว่ามันบังเอิญบ้างเหรอฮะ
กระเป๋า
เขาอยู่กันมาหลายเดือนอยู่กันมาเป็นปี
กระเป๋า
โอเคไม่เสียชีวิต
ถือว่ากว้างอยู่นะ
ไม่ใช้เครื่องช่วยหายใจเครื่องดูดเสมหะกันหลายเดือน
กว้าง
2-3 เดือนที่ผ่านมาไม่เป็นอะไรอ่ะ แต่วันที่เขาดับไฟและหายไป2
โอ้มีช่องอย่างนี้ด้วย
ชั่วโมงกว่า
ผมจำได้นะว่าสมัยตอนที่ผม
คืนนั้นยายตายคุณคิดว่าเป็นเพราะคุณไหม เนี่ยเราคิดดู นี่แหละคือสิ่งที่ครอบครัวเขา
ไม่ใช่สมัยเดือนปีก่อน
ติดใจมาก
เดือนก่อนนะผมเอากระเป๋านี้ไปทัศนศึกษาแล้วก็แอบขโมยมือถือ
คือ โอเคแหละ คือไม่ได้ตายทันทีอะแต่ว่า มันเกี่ยวไหมล่ะเขาก็อดสงสัยไม่ได้
ไปด้วย ก็ไม่มีอะไรมาก
มันเหมือนคล้ายๆกับอันนี้ผมยกตัวอย่างอาจจะไม่ได้เหมือนซะทีเดียวนะ
ร้านต่อมาสุดท้าย
คนคนหนึ่งขับรถชนอีกคนหนึ่งอ่ะ
กระเป๋าคูณสองฮะ
ไม่ได้ตายคาที่แต่ตายหลังจากนั้นแปลว่าถ้าฟังแบบนี้ต้องตายทันทีใช่ไหม
เหมือนของเพื่อนผมเลยแต่แค่มันใหญ่กว่า
ถึงจะเข้าเกณฑ์เหรอ ถึงจะเข้าหลักเกณฑ์ที่ทางหน่วยงานรัฐเยียวยาอย่างเงี้ยเหรอ
กดยากจังวะ
แล้วพอท่านใช้ก็มันไม่ผิดอ่ะไม่รู้จะเอาเงินหลวงมาอย่างไงโหก็ฟันธงว่าตัวเองไม่ผิดเลย
โอ้
ฟังแล้วก็ปวดใจแทนครอบครัวเหมือนกันนะ
ได้ละ เป็นงูงู
เพราะฉะนั้น ทางด้านของคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะฮะรองนายกรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้
อะไรวะ งูสามารถฟาดคนได้
บอกว่าได้รับรายงานแล้วนะครับ
ฟาดได้แต่อย่า
เรื่องการตายเนี่ยทุกคนเสียใจแต่คุณอนุทินบอกก็ต้องไปดูก่อนว่าเกิดจากที่โดนตัดไฟหรือไม่ต้องแยกแยะเป็นเรื่องๆหากมีการจ่ายค่าไฟ
เลย แค่จะเปิดอันนี้ก็ไม่ได้แล้ว มาสรุปของฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องไม่ไปตัดไฟอยู่แล้วกฎระเบียบมันมีอยู่ตรงนี้
ซึ่ง ของในวันนี้
ตอนนี้สั่งการให้ผู้ว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทำรายงานโดยละเอียดและให้ส่งมาให้ตนอีกครั้งแต่เบื้องต้น
ถือว่าใช้ได้ฮะของผมนี้ รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ได้รับการยืนยันมาว่าไม่ได้เสียชีวิตจากเหตุถูกตัดไฟ
คลิปเปิดมาเร็วยิ่งกว่าแสง
คือถ้าเกิดจ่ายค่าไฟยังไงก็ต้องจ่าย
แล้วตอนนี้
อันนี้
กดติดตามและกดไลค์
ตรงนี้ก็
เพื่อผมจะได้ซื้อแซนด์วิช
เดี๋ยวรอผมได้สั่งการให้ทาง ท่าน
ผมรู้ว่าผมยังทำรายได้ไม่ได้
ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
แต่กดไลค์เพื่อแซนด์วิช
ได้ทำรายงานโดยละเอียดมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ผมจะมากินล่อหน้า